สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA Online สี่ นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตนักเตะดูดตังอีกแล้วนะครับ เข้ามาใหม่ก็คือ สิบเก้า ที วาย เดี๋ยวผมจัดไอ้นี่มันนึงเก็บหัวนะครับ ผมได้เข้าไปส่องในกลุ่มในอะไรมาโหการ์ดแม่งแพงมากนะครับ ที่เขาไปแลกสอยดาวใช่ไหม สี่พัน แพงไหม แพงดิ สี่พัน สี่พัน ผมไปซื้อ M ล้วนมาทำทีม ได้พันกว่า M เลยนะ ที่ผม สี่พัน ไอ ดี เก่าที่ผมซื้อมา สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม หนึ่งพันสามร้อย M แล้วก็ผมก็เงินเหลือจากสมมุตินะ สมมุติว่าในในงบ สี่พัน นะ ผมไปซื้อนั้นมา สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม แล้วผมก็ยัดแพ็คไปอีกแพ็คหนึ่งอ่ะ พันสองร้อย อ่ะ มันก็ต้องแล้วแต่คนชอบด้วยนะ คนบางคนเขาชอบเสี่ยงดวง แบบอุ๊ย กูอยากเสี่ยงว่ะ กูเติมแม่งเลย อะไรอย่างงี้ มันก็ต้องแล้วแต่คนนะ บางคนที่แบบว่าสายประหยัดแบบผมก็ต้องแบบใช้เม็ดเงินอะให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับผม ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อ M ล้วนมาทำนะครับผม แต่ก็ต้องรออีกนานนะ สมมุติว่าเปิดการ์ดมันก็ได้ใช้เลยใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ตัวไหนนะครับผม แต่ก็ได้ใช้ก่อนเพื่อนอะ ก่อนชาวบ้านเขาอะนะครับผม แต่ถ้าเป็นสายแบบเก็บเงินเก็บอะไรเงี้ย ก็จะได้ใช้หลังชาวบ้านเขานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรใช้หลังใช้ก่อนก็ไม่สำคัญนะครับ แต่ขอให้ได้มีอยู่ในทีมอะนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่ผมได้มาอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ M ล้วน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้าน แต่ผมใช้ไปแล้ว สามร้อย ล้าน เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่นักเตะ สิบเก้า ที วาย เข้ามาอย่างเดียวแล้วเขาได้เพิ่ม สิบแปด เขียว เข้ามาอีกบางตัวมันก็มีนักเตะที่เข้าตาผม เตะตาผมหลายตัวเหมือนกัน ก็เลยไปจัดตีบวก หลายตัว แตกบ้างติดบ้างนะครับผม ก็เลยเหลือแค่ หนึ่งพัน เอ็ม ผมกะจะทำต่อนะ ทำทีม แต่ผมเห็นราคาแล้วอะ ผมเห็นทั้งราคานักเตะในตลาด แล้วก็ราคาการ์ดแล้วผมว่าไม่น่าจะมีคนปล่อยมาง่ายๆนะครับ การ์ดแม่ง สี่พัน แต่ถามว่าแต่ละตัวน่าใช้ไหม โคตรน่าใช้นะครับผม ผมจะเทียบให้ดูคร่าวๆ โรนัลโดเทียบกับโรนัลโด สิบแปด ที วาย ผมว่าเทียบมันไม่ติด อืม ใครมี M อะรอไว้เลยนะ แต่ผมว่าถ้าการ์ดมันแพงขนาดเนี้ย คนเขาก็ไม่อยากจะขายกันหรอก มันไม่คุ้มนะครับ ส่วนมากถ้าเปิดได้ก็อาจจะเป็นยก ไอ ดี อะไรประมาณนี้ แต่ FIFA Online สี่ เดี๋ยวมันก็ต้องออกแพ็คมานะครับผม อ่ะถามว่าน่าใช้ไหม ทุกตัวน่าใช้ทุกตัวนะครับผม ไม่มีตัวไหนไม่น่าใช้นะ อย่างเช่นรามอสดูดิ โอ้โห ประกบตัวร้อยสองเข้าปะทะร้อยสองโอ้โหมึงจะโหดไปไหนวะ ใช่ป่ะ อ่ะ ผมอาจจะ ไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสายตาผมและตอนนี้ สิบเก้า ที วาย เพราะผมเห็นราคาการ์ด สี่พัน บาทแล้วแบบมันไม่น่าจะมีคนปล่อยง่ายๆนะครับผม ผมก็เลย อุ๊ย มี ยิดเคมาเซโล สามร้อยล้าน โอ้โห มันเป็นตัวที่แบบว่าคนเขาไม่ต้องต้องการอะผมเห็นหลายช่องเลยนะที่แบบ ใครก็ได้ ยกเว้น มาเซโลกับ เด เค อาร์ โอ้โห ลูกสมัยมันถูกหรือมันไม่ดีหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิมันมีขาย สามร้อย เอ็ม ตัวอื่นมีขายไหมขอดูขอเช็คดูนะครับ ตอนนี้มีมาเซโลตัวเดียวที่มีขาย แล้วก็ตัวอื่นเขาตั้งรับกันดูดิร้อยกว่าตัวอย่างเงี้ยแล้วฟานได โคตรน่าใช้ความเร็ว เก้าสิบสอง หมูจะเร็วไปไหนวะ เร็วกว่ากองหน้าบางตัวอีกนะ อ่ะ ใครอยากได้ ไอ ดี นี้ก็ inbox มานะครับผม ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ผมก็เก็บไว้ตีบวก นะครับผม แต่อีกหนึ่งประเด็นที่เข้าตาผมมากๆ ที่ผมแบบมองข้าม สิบเก้า ที วาย ไปเลยก็คือ สิบแปด เขียว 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 <laughs> นะผมเพราะผมเป็นคนชอบแบบ นักเตะบวกห้าแล้วแบบยังไงดีอะ มันเพิ่มเข้ามาเป็นแบบ มันมีนักเตะหลายตัวที่ผมต้องการอะ เมสซี่ โอ้โห โหดเอาเรื่อง แต่บวกห้าแพงเอาเรื่องเหมือนกัน หนึ่งพัน เอ็ม โอ้เอ้ยไม่ใช่คลิกผิด หนึ่งพัน เอ็ม ซื้อไม่ไหวอะ แพงเกินนะครับผม ป๊อกบ้า น่าใช้ไหม น่าใช้สำหรับตำแหน่ง ซี เอ็ม นะ แต่ถ้าไปเล่น ซี เอ เอ็ม ผมไม่แนะนำนะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบอะ ผมชอบแบบ ซี เอ็ม คล่องๆอะนะฮะ ผมก็เลย ไม่เอา เปลี่ยนเบนเข็มเป็นป๊อกบ้านะครับผม เอางี้ดีกว่า ผมจะพูดเฉพาะตัวที่ผมเสริมใหม่ดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะยาว เพราะมีน่า น่าใช้หลายตัวมาก อย่างเช่น กิตมัน เฟอร์มิโน ใครอีก ที่ผมเล็งๆไว้นะ ฟานได เฟอร์นันดินโญ่ น่าใช้นะเว้ย เฟอร์นันดินโญ่อะ แล้วก็ น่าจะหมดแล้ว ตัวที่ผมเล็งๆไว้นะ แต่ตัวที่ผมเสริมเข้าไปมี หนึ่งเลย รามอส เอ้ย ตัวหนึ่งผมคิด เอ้ย คิด คิดออกแล้ว ซอน ซอน เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผม ต้องมีนะ น่าจับจองนะ ผมมีซอน ที บี นะครับ แต่มันผมขายดีกว่า ขายไปแล้ว ขายมาเสริมพวกนี้ดีกว่านะครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กว่านะครับผม ผมเสริมตัวแรกก็คือลามอส บวกห้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน นะครับ ผมตีเองนะ เพราะมันไม่มีคนขายแน่ๆ ผมว่านะ ขาย น่าจะมีคนขายยากนะครับ ผมว่ามันเข้าบอลชัวร์กว่าปี สิบแปดบวกหก ที่ผมใช้อยู่นะครับผม แบบเข้าบอลชัวร์ ก็ เข้าปะทะดีอะไรประมาณนี้นะ อีกหนึ่งตัวที่ผมต้องมี และอาจจะมีด้วย ก็คือฟานไดค์ แต่ผมต้องไปลองใช้ บวกหนึ่งดูก่อนว่ามันเข้ามือไหม มัน การเล่นมันแตกต่างจากดาวิดหลุยมากไหมนะครับผม ตั้งแต่อัพแพดมาผมว่าดาวิดหลุยแม่ง ทำผมผิดผิดหวังบ่อยบ่อยเกินไปแล้ว <laughs> นะครับผม อ่ะ ตัวต่อมาก็เป็นดอนนารุม่าเป็นประตูนะครับผม ดอนนารุม่าอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ นะครับ บวกบวกห้ามีขายอยู่ด้วย แปดสิบ ล้านนะครับผม ถ้าเทียบ ถ้าถามว่าเทียบกับ เอ็น เอช ดี โห พูดซะสำเนียง ถ้าเทียบกับกูตัว เอ็น เอช ดี ผมว่า ดอนนารุม่า ปฏิกิริยาดีกว่า พุ่งรับโอเคกว่า แต่ถ้าถามไปเทียบกับ กูตัว ที บี ผมว่ากูตัว ที บี ยังไงก็กินขาดนะครับ แต่มันมีขายอ่ะ ไม่อยากตีเองด้วย นะผม และอีกหนึ่งตัว อีกสองตัว อีกสองตัว เป็น ดักเลอร์ นะครับผม ผมเอาไปเล่น เป็น ซี เอ เอ็ม stat รวมจะเพิ่ม อีกสองก็เป็น แปดสิบสี่ ใช่ป่ะ แต่ผมเล็งบวกหกไว้นะครับ แต่ตีบวกห้าติด ตีเอง ตีเองบวกห้าติดนะครับผม ก็เลยใช้ไปก่อนนะ ผมก็ยัง ยังไม่อยากบวกหก เพราะว่า เดี๋ยวไม่มีใช้อ่ะ แต่ถ้าบวกหกมีขายผมอาจจะเสี่ยงบวกหก ถ้าบวกหกไม่ติดผมก็ไปซื้อบวกหกมาใช้ นะครับผม ใครที่เป็นสายแทงทะลุช่องอ่ะ ผมว่าดักเลอร์แม่งจ่ายบอลโคตรแม่น โคตรเนียน นะครับผม แต่ถ้า จังหวะหวังผลนอกกรอบเขตโทษอ่ะ ผมว่าตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์นะ แต่ถ้าแบบเป็นสาย สายแทง สายโยนอะไรเงี้ย ดักเลอร์ตอบโจทย์มากๆนะครับผม อีกหนึ่งตัวที่ผมเสริมเป็น ซี ดี เอ็ม โทมัส พาเทีย ซี ดี เอ็ม แอตมาดริด นะครับผม อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัว มากๆนะครับ ผมชอบกว่ากองเต้อีกอะในตอนที่มัน ที่มันมาเล่นให้แอตมาดริดอะผมว่าสไตล์การเล่นเขาโอเคเลย นะครับผม แต่ถ้าเทียบในเกม ถ้าเทียบกับกองเต้ ที ที บวกห้าของผมใช่ไหม ผมว่ากองเต้ ลูกตื้อ ลูกตื้อ ลูกแย่งมันดีกว่านะครับ แต่ถามว่า ชอบใครมากกว่า ชอบเปอร์เตียมากกว่านะผมก็เลยเปลี่ยนก็เลยขายกองเต้ และก็มามาตีบวกเปอร์เตีย นะผมก็ตีติด เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ใช้แล้ว แต่อนาคตอาจจะต้อง ไปบวกหกแน่นอนนะครับผมไม่อยู่แค่บวกห้า นะครับอ่ะ มันมีหลายตัวที่มันน่าใช้แต่ผมจะมาพูดที่ผมพูดเฉพาะตัวที่ผม ชอบ นะครับตัวที่ผมแบบ ตัวที่ผมเสริมผมอะไรประมาณนี้แต่ถามว่า ใครที่ชอบมีเงินอ่ะผมว่า ที บี ไม่ใช่ ที บี ดิ ที โอ ที วาย จบสุดตัวท็อป ยังไงมันก็จบสุด นะครับแต่ถ้าชอบแบบผมสไตล์แบบผมอย่างเงี้ย ต่อให้คุณเล่นตัวท็อปอ่ะ คุณก็ยังคิดถึงบวกห้าอยู่ดี ใช่ไหม ผมเป็นนะแบบว่า ไปซื้อกุลิตตอนที่ผมเล่นบวกบวกหนึ่งบวกสอง ไอ ดี ที่แบบยังไม่ยังไม่ได้ซื้อเอ็มล้วนมาอย่างเงี้ย ผมก็คิดแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันไม่โหดเลยวะตัวแม่งเขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองทำไมเราใช้แล้วแม่งไม่ ไม่โหดเลยวะสู้แบบกุลิตผมยี่สิบกว่าล้านใช่ไหม สู้พวก ตัวกองกลางผมแบบ ตัวละล้านสองล้านยังไม่ได้เลยแบบ <laughs> ไม่รู้ดิมันคนละความรู้สึกอะผม เล่นแล้วมันไม่ชอบผมก็ไม่อยากเล่นนะถูกไหม แล้วผมไม่ได้เล่นแบบว่าไอ้เหี้ยกูต้องเอาตัวนี้ว่ะแม่งเอ้ยกูโดนมาเนี่ยโดนแรง โดนตัวนี้ตกมาเนี่ยกูต้องซื้อเนี่ยแม่งโกงอะไรประมาณเนี้ยไม่นะผมไม่คิดงั้นผมโดนผมก็ ช่างแม่งดิผมก็เล่นใหม่เล่นตาเล่นเริ่มตาใหม่ผมไม่ได้แบบ ที่แบบอุ้ยโดนตัวนี้ว่ากูต้องไปซื้อตัวเนี้ย <laughs> มันก็ไม่ใช่มันก็แบบ มันก็ไม่ชอบอ่ะเนาะความชอบล้วนๆอ่ะนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับคำติชม นะครับผมก็ ยินดีน้อมรับ เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะ แต่การที่ผมพูดติดๆขัดๆอ่ะมันคือแบบผมพูดเร็ว และตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้มันก็เลยแบบทำให้ลิ้นพันและติดขัดได้นะมันก็คือสไตล์ของผมอีกอะนะครับผมแต่ถ้าให้ผมพูดช้าๆมันก็ไม่ใช่สไตล์ผมถูกปะ มันก็จะแบบ กลายเป็นบังคับตัวเองให้แบบ มันจะคิดอยู่ในหัวเลยว่าเฮ้ยระวังนะระวังพูดติดขัดนะระวังนะระวังนะอะไรประมาณนี้นะ ไม่รู้ดิผมพยายามทำให้มันเป็นตัวเองมากที่สุดอะแล้วแบบว่าเรื่องใส่เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยผมอยากใส่นะผมพูดตรงๆเลยผม แต่ ตัวผมเวลาไปดูคลิปช่องอื่นอะ อันนี้ผมขอพูดเลยนะ ถามว่าอยากใส่ไหมอยากใส่เอฟเฟกต์อะแต่คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบฟังเสียงเอฟเฟกต์เข้าใจปะ แต่ผมรู้เลยบางคนบางคนดูบางคนเขาชอบอะไรเงี้ยนะแต่คือแบบผมพยายามทำช่องให้มาเป็น สไตล์ของผมแบบ เป็นตัวตนของผมมากที่สุดอะไม่งั้นผมไปแบบไม่ผมไม่เอาเงินมาซื้อ ไอ ดี หรอกผมเอาเงินไปเปิดแพ็คดึง ดึงคนดูดึงผู้ติดตามดึงยอดวิวไม่ดีกว่าใช่ไหมล่ะ แต่ผมก็ยังทำแผน ทำอะไรแบบเปิดการ์ดมีเปิดการ์ดดองนิดหน่อยเอามาเสริมอะไรประมาณนี้นะครับผม นั่นแหละ ผมจะพูดต่อแบบว่าบางทีผมไปดูช่องช่องอื่นที่เขาแบบโอ้ยใส่เอฟเฟกต์อลังการอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ ผมก็ไปดูนะครับแต่บางจังหวะที่แบบว่า อันนี้คือความชอบส่วนตัวผมนะบางจังหวะที่เขาเปิดได้เปิดการ์ดได้แบบแล้วมันวิ่งอ่ะ แล้วเขาใส่เพลงใช่ป่ะ แล้วเขาพูดไปด้วยอ่ะ เอาจริงๆว่า ผมไม่ได้ตื่นเต้นกับเสียงเพลงนะผมอะ ไปโฟกัสที่เสียงเขาว่าแบบเฮ้ย เขาพูดอะไรวะน้ำเสียงเขาตื่นเต้นไหมผมอยากฟังน้ำเสียงเขาตอนที่เขาเขาดีใจว่าแบบเอ้ยเขาเปิดได้แบบตัว หลายร้อยล้านแล้วมันวิ่งเนี่ยผมอยากฟังน้ำเสียงเขาว่าแบบน้ำเสียงเขาจะตื่นเต้นไหมน้ำเสียงเขาจะดีใจไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมไม่ได้กลับไปตื่นเต้นที่ เสียงเอฟเฟกต์เลยนะมันก็แล้วแต่คนชอบอะผมชอบแบบเนี้ยผมชอบฟังเสียงคนพูดมันเพลินดีอะนะครับผม อ่ะมันก็แล้วแต่ คนชอบคนดูเพราะว่าเราไม่ชอบเหมือนกันถูกไหม นะครับผมผมก็พยายามจะใส่ให้แล้วกันนะแต่คือ คุณก็คือเข้าใจไหม เราไม่ชอบ เราก็ไม่อยากใส่พอเราใส่มันก็กลายเป็นแบบว่า ยังไงดีอ่ะ มันไม่ใช่ตัวตนของตัวเองอ่ะเนาะแต่ผมก็พยายามจะใส่ให้นะนะครับผม อ่ะ คลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย นะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ